ซ้ำนี่พอหรือมั้งเอาอีกบ่จังหน่อยเนาะ เอาอีกจังหน่อย มาครับแซ่บๆกันทุกคน โอเคครับผมสวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาชมช่อง joe channel นะครับที่น่ารักทุกท่านเลยเมื่อนี้โจสีเดินทางเข้าในตัวเมืองครับก็เลยต้องหาเสบียงหาของกินก่อนซึ่งมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับสูตรปทุมนะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับตอนนี้จะอยู่เส้นถนนนางรองครับผมสายนางรองจากโกเนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นของที่สีมาซิมกันมื้อนี้เนาะนี่ชื่อร้านเขานะครับ เรามาดูความแซ่บกันดีกว่าเนาะ บรรยากาศในร้านก็เป็นบรรยากาศบ้านๆนะทุกคนน่าสนใจอยู่นะ
เป็นละเอาหมู
ขออนุญาตถ่ายข้างในได้ไหมครับ
ไหนคะ
หม้อก๋วยเตี๋ยว
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ว่าไงนะฮะเมื่อกี้
เอาหมูหรือเนื้อ
เนื้อครับผมเป็นเนื้อครับ
เนื้อนะ สูตรปทุมค่ะ
สูตรปทุมนะจ๊ะ
ค่ะ
อ๋อใส่อันนี้คือคะน้าเหรอครับ
คะน้าค่ะ
คะน้าปกติผมกินมีแต่ใส่พวกผักบุ้งถั่วงอกอะไรประมาณนี้
ไม่ได้ค่ะมันจะทำให้รสชาติเผ็ดแล้วลองชิมดู
ได้ครับได้ครับ อ๋อในชามนี้ก็จะมีปรุง
ค่ะปรุงแล้ว
แล้วนิดหน่อย
ค่ะปรุงแล้วนิดหน่อย
อ๋อ
เหลือระวังระวังพริกมันจะเผ็ดแค่นั้นขายมา30 กว่าปีแล้วตั้งแต่อยู่หน้าโรงพยาบาลสมัย ปี31 32
อ๋ออยู่หน้าโรงพยาบาลนางรองเหรอฮะแล้วก็ย้ายมานี่เหรอครับ
แล้วก็หยุดไปนานพอดีไปเปิดร้านอาหารที่นิวซีแลนด์
อ๋อ
พาครอบครัวไปเปิดร้านอาหาร
ครับ
แล้วก็เพิ่งจะ มาทำ
มาทำร้านใหม่ผมไม่เคยเห็นไงผ่านหลายรอบเพิ่งเห็นนะ
ร้านใหม่
<laughs> ก็เลยขับเลยไปเมื่อกี้ก็เลยแวะถอยกลับเลยหิวอยากกินก๋วยเตี๋ยววันนี้
จ้ะ เดี๋ยวเรา
น้ำซุปนี่เป็นน้ำซุปธรรมดาของเราใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะเราต้อง
น้ำซุปพิเศษใช่ไหม
พิเศษต้องให้มันถึงเครื่องเลย
อ๋อครับผม สวัสดีครับ
แอนน้องโจวะนี่
งานครับผม
นะตามเบิ่งคลิปเยอะ
ครับ อ๋อขอบคุณครับผม
FC เยอะ
ครับ
มักได้ไงกินไส้อยู่
อ๋อครับผมพอดีจะไปธุระก็เลยแวะลองเห็นร้านเพิ่นน่าสนใจก็เลยแวะลองถ่ายเบิ่งครับขอบคุณครับ มาแล้วครับทุกคนก๋วยเตี๋ยว เนื้อของเรามาแบบร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวมาปรุงรสกันเลยครับ ปรุงรสแซ่บๆเนาะทุกคน ผมจะเป็นคนติดกินหวานนิดนึงนะครับ <laughs> ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเชื่อมเลยทุกคน น้ำตาลครับผมใส่ตามใจชอบทุกอย่าง ทางร้านเพิ่นแนะนำนิดนึงผมว่าย่านมันเผ็ด ระวังนิดนึงเด้อเพิ่นว่าซั่นก็ต้อง ระวังนิดนึงครับผมใส่พริกซ้ำนี่พอหรือมั้งเอาอีกบ่จังหน่อยเนาะ เอาอีกจังหน่อยก็ได้ เอาอีกจังหน่อยนึงเอา <laughs> แล้วก็นี่ครับ น้ำส้มทางร้านที่เป็นแบบพริกปั่นอ่ะ 3อย่างละ3ตามสัดส่วนไหนสิลองคลุกเคล้าดูสิ ทุกคน เนื้อเป็นเนื้อสดนะครับไม่ใช่เนื้อเปื่อยแบบ แดงๆกำลังดีเลย นี่ตับสด ลูกชิ้น2ก้อนนะ ถามทางร้านเพิ่นว่าสูตรทางร้านบ่มีพริกจีนะ <laughs> แต่กินพริกจีก็จะเผ็ดอีกแล้ว โอ้แดง กล่ำเลยว่ะ เดี๋ยวมาชิมรสกันครับ หอมมาก รสจัดโอเน้นๆนะทุกคนนะ มาครับเสียงกันทุกคน โอ้ คำโออีกแล้ว จัดมาครับ แซ่บเหมือนกันทุกคน ชิ้นครับ สดกับน้ำเลย ไป เดี๋ยวขอนั่งกินแบบแซ่บเลยนะครับเนาะ นี่ครับครับพร้อม นิ่มดีอยู่ ตามมาอีกแล้ว มากินกับน้ำตาลนะ นะครับ เนื้ออีกา ค่อนข้างนัวกลมกล่อมครับทุกคน สังเกตเงี้ยมาแล้ว เห็นเขาว่าสามรสครับเผ็ดเปรี้ยวหวาน อยู่ข้างทางผมอาจจะเสียงดังหน่อยนึง มันหยดจริงๆเว้ย ขออนุญาตเลยครับ ส่วนตัวสิเบิดเนาะยกสดเลย จ้องตากันเนาะเบิ่งน้ำตาน้ำเหงื่อมาเต็มเลย ครับรู้สึกขอบคุณหลายๆครับทุกคนที่เข้ามาชมช่องของ joe channel จนจบคลิปด้วยครับผมแวะผ่านไปผ่านมากะมาให้กำลังใจกันขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่กับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจหน่อยนะครับเด้อกดติดตามหน่อยนะ ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ เผ็ดแซ่บ